บางคนอาจชอบรสเข้ม บางคนชอบรสนม และหลายคนชอบแบบสีขาว แต่ที่แน่ๆก็คือทุกคนชอบ Chocolate ค่ะ ช็อกโกแล็ตมีหลายแบบจนยากที่จะพูดได้หมด แต่ไม่ว่าจะแบบไหนไส้อะไร ใหญ่หรือเล็ก ช็อกโกแล็ตก็เป็นของโปรดของคนทั่วโลก ไม่ว่าจะเคี้ยวตุ้ยๆในปาก หรือละลายอยู่บนจานทดสอบรสชาติ รสชาติก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ตั้งแต่ช็อกโกแลตนมธรรมดาธรรมดาไปจนถึงช็อกโกแลตสอดไส้ฮาเซลนัท ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดก็คือตัวช็อกโกแลตเอง และคุณอาจจะแปลกใจถ้ารู้ว่าจริงๆ แล้วมันเติบโตอยู่ได้มาจากต้นไม้ชนิดหนึ่ง ต้นโกโก้เจริญเติบโตได้ดีในภูมิอากาศแบบร้อนชื้น รอบเขตศูนย์สูตร และส่วนที่สำคัญที่สุดที่พ่อครัวต้องการอย่างเมล็ดก็อยู่ในลูกโกโก้ใบโตใบนี้ แต่ละลูกจะมีโกโก้ที่อุดมไปด้วยไขมันและโปรตีนอยู่ประมาณ 40-50 เมล็ด และนั่นก็มากพอที่จะทำช็อกโกแลตได้หนึ่งแท่ง เม็ดโกโก้จะถูกตากแดดจนแห้ง ก่อนส่งไปยังบริษัทผลิตช็อกโกแลตทั่วโลก สิ่งแรกที่ต้องทำหลังจากมาถึงก็คือการทดสอบ โกโก้ตัวอย่าง 100 เม็ดจะถูกนำมาใส่ในเครื่องตัดพิเศษเครื่องนี้เพื่อผ่าครึ่ง ถ้ามีเชื้อราหรือรอยแมลงกัดกิน โกโก้ทั้งล็อตจะถูกคัดทิ้งทันที ถ้าผ่านการทดสอบ โกโก้หลายล้านเม็ดจะถูกส่งตรงไปยังเตาอบเพื่อสกัดโกโก้ เมื่ออบเสร็จโกโก้จะถูกนำมาบด สิ่งที่ได้ออกมาก็คือโคลนมันๆ ซึ่งประกอบไปด้วยไขมัน โกโก้และโปรตีน แต่คุณคงยังไม่อยากกินโกโก้ที่ได้ในตอนนี้ เพราะมันขมมาก การเปลี่ยนโคลนข้นๆให้กลายเป็นช็อกโกแลตหวานๆทำได้โดยการเติมนมผงและน้ำตาลลงไปในส่วนผสม และคนให้เข้ากัน ผลที่ได้ก็คือของเหลวข้นๆที่ดูคล้ายช็อกโกแลต มันอาจจะรสชาติดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ข้นเหมือนช็อกโกแลตแท่งที่เราคุ้นเคยกัน เพื่อให้เนื้อสัมผัสเนียน เราต้องนำช็อกโกแลตมาบดอีกครั้ง จนเกิดผลึกขึ้นในส่วนผสม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเหตุผลที่ต้องทำเช่นนี้กันทีหลังนะคะ กว่าจะข้นได้ที่ก็ต้องบดกันหลายรอบ เมื่อเนื้อสัมผัสมีผลึกตามที่ต้องการแล้ว ก็จะส่งต่อไปยังถังผสมขนาดใหญ่ ที่นี่ส่วนผสมจะถูกเคี่ยวด้วยความร้อน 80 องศาเซลเซียส นาน 24 ชั่วโมง ไปดูถั่วที่จะเติมกันสักหน่อย เฮเซลนัทที่ใส่ในช็อกโกแลตล็อตนี้มาจากตุรกี แต่ก่อนที่จะเติมลงไปในช็อกโกแลต คนงานจะต้องตรวจคัดซะก่อน ถั่วที่ดีจะถูกเติมลงถังที่เต็มไปด้วย Chocolate และถูกเคลือบจนทั่ว ก่อนที่ส่วนผสมจะถูกส่งไปยังกระบวนการผลิตขั้นตอนสุดท้าย เครื่องจะเทส่วนผสมให้พอดีสำหรับ1แท่ง แต่ละแท่งประกอบไปด้วยเนื้อ Chocolate 3ส่วน และถั่วอีก1ส่วน เครื่องจะสั่นตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มีฟองอากาศ และช่วยให้ส่วนผสมของ Chocolate และถั่วนอนก้น นอกจากรสชาติแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างที่ได้จากการกิน Chocolate ก็คือเสียงกรอบตอนหัก Chocolate และความลับของมันก็อยู่ที่กระบวนการทำให้ตกผลึก ซึ่งเราได้เห็นกันไปแล้ว เมื่อ Chocolate ถูกความร้อน กระบวนการปรุงจะทำให้ผลึกหายไปเกือบหมด ยกเว้น Chocolate ที่ทนความร้อนที่เห็นเป็นสีเหลือง ผลึกเหล่านี้นี่เองที่ทำให้เกิดเสียงกรอบเมื่อเราหัก Chocolate นอกจากผลไม้และถั่วแล้ว ยังมีของอีกหลายอย่างที่เรานำมาเคลือบ Chocolate และการผลิตก็ต้องใช้กระบวนการที่ต่างจากนี้มาก ขั้นแรก Chocolate จะถูกเทลงไปในพิมพ์ และก็ต้องแปลกใจเมื่อเครื่องเท Chocolate ออกจากพิมพ์ นั่นเป็นเพราะพ่อครัวต้องการเคลือบพิมพ์ด้วย Chocolate เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับใส่ไส้ ไส้จะเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่ครีม โยเกิร์ต ไปจนถึงทอฟฟี่หรือคาราเมล เมื่อใส่ลงในพิมพ์แล้วก็จะราด Chocolate ทับลงไปด้านบน หรือตอนนี้กลายเป็นด้านล่างของ Chocolate แท่งใหม่ไปแล้ว ส่วนเกินจะถูกปาดออกและทิ้งให้ Chocolate แข็งตัว เมื่อแข็งตัวแล้วแค่เคาะเบาๆ Chocolate ก็จะหลุดออกจากแม่พิมพ์ ถ้าคุณชอบกิน Chocolate คุณคงจะดีใจที่ได้รู้ว่าแค่โรงงานแห่งนี้ผลิต Chocolate ได้ถึง 2.5 ล้านแท่งต่อวัน หรือคิดเป็น Chocolate หวานๆถึง 250 ตันเลยทีเดียว เมื่อต้องผลิตมากขนาดนั้น เราจึงเข้าใจได้ว่าทำไม Chocolate เหล่านี้จึงต้องรีบผ่านไปยังขั้นตอนต่อไป เครื่องบรรจุเครื่องนี้สามารถห่อ Chocolate ได้ 329 แท่งต่อนาที เร็วจนมองไม่ทันเลยทีเดียว หลังจากห่อเรียบร้อยแล้ว พวกมันจะถูกส่งไปยัง 65 ประเทศทั่วโลก มีการถกเถียงกันถึงข้อดีและข้อเสียของการกิน Chocolate แต่ก็มีภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่า แค่ได้ทำสิ่งที่ชอบเพียงน้อยนิด ชีวิตก็เป็นสุขแล้ว